สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับน้องนัทในรายการสัมผัสธรรม สัมผัสใจ วันนี้มีธรรมะข้อคิดดีๆ มาฝากครับ
ไม่สายเกินที่จะแก้ไขแม้ชีวิตเหลือน้อยลงเพียงใด ควรภูมิใจที่ได้ทำดีทันมีใครเห็นหรือไม่เป็นไรเล่า จงเลือกเอาความดีที่สร้างสรรค์มีใครเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ ใจเรานั้นรู้ว่าดีเท่านี้พอนะ สาธุโขโมทนานะฮะทุกท่านทุกคน อ่ะต่อมาโยมนะคืนละวันจะสั้นเข้า หมายความว่ายังไงโยม เรามักจะได้ยินอยู่เป็นประจำเวลาเราไปชวนคนอื่นไปทำบุญไปทำความดีไปนั่นไปนี่เรามักจะได้ยินคำนี้หนาหูมากว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาไปเถอะเราไม่มีเวลา โยมแท้ที่จริงคนเรามีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบคนจนคนรวยพระสงฆ์องค์สามเณร พระราชามหากษัตริย์มีเวลาหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน มันอยู่ที่การบริหารเวลามากกว่าคนบางคนโอ้เวลาทั้งวันหมกมุ่นเกี่ยวกับกินกามเกียรติอย่างเดียว นะบางท่านบางคนก็แบ่งสรรปันส่วนเวลาได้ดีมากเลย โยมเวลามีค่า ต่อชีวิตยิ่งเวลาที่เหลือน้อยนิดนี่เวลาที่มีค่ามากเลยนะโยมนะคนเราอย่างเก่งก็อยู่ไม่เกินร้อยปีทุกวันนี้ไม่ถึงด้วยซ้ำไปโรคภัยไข้เจ็บเยอะ ฉะนั้นโยมเวลาเราจำกัด อาตมาภาพถึงสอนโยมอยู่เป็นประจำว่าให้ใช้ชีวิตเปรียบเสมือนกับวันนี้เป็นวันสุดท้าย ของชีวิตมันจะทำให้เราไม่ประมาทจะไม่มัวมาโลภมาโกรธมาหลงมา ทะเลาะเบาะแว้งกันต่างคนต่างก็จะทำหน้าที่ทำความดีของตัวของตนไป ฉะนั้นเวลา น้อยนิด นะฮะใช้เวลาน้อยนิดสร้างสรรค์คุณงามความดี ฝากโลกไว้อยู่ให้เขารักจากให้เขาเสียดายตายให้เขาจดจำตายให้เขาคิดถึง ฉะนั้นโยมเวลานี้น้อยนักชีวิตนี้สั้นนักอย่าชักช้าจงเร่งหาที่สร้างตัวอย่ามัวฝันวันเกิดวันไหนเรารู้กันวันตายวันไหนเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้เลย อายุสั้นหรือยาวตายวันไหนตายเวลาใดตายที่ไหนตายด้วยโรคอะไรไม่รู้นะฮะ ตายไปแล้วไปเกิดเป็นอะไรเราก็ไม่รู้ฉะนั้นโยมคืนละวันจะสั้นเข้านั่นก็หมายความว่าคนเราเนี่ยจะยุ่งกับภารกิจ หาเงินมาเลี้ยงตนเองครอบครัวแล้วก็เลี้ยงกิเลสจน ลืมวันแล้วก็เวลา โยม เราเคยได้ยินคำกรนี้อยู่หนาหูนะเวลาและวารีไม่มีที่จะคอยใคร เรือเมล์และรถไฟก็ไปตามเวลาคืนโอ้เอ้อืดอาดมักจะพลาดปรารถนาพลาดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป โยม ท่านสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย นะฮะ เราท่านทั้งหลายควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนเวลาให้ดีนะ โดยเฉพาะ เวลาของคนเรามีอยู่สาม สามวันด้วยกันนะวันเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ เมื่อวานเราใช้ไปแล้ววันนี้กำลังใช้อยู่พรุ่งนี้จะได้ใช้หรือเปล่าไม่สามารถในการที่จะรู้ได้เลย ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนอย่ามัวแต่หาเงินเลี้ยงตนเองครอบครัวเลี้ยงกิเลสตนเองจน ลืมวันแล้วก็เวลานะฮะ